วันนี้จะมาแกง หน่อไม้ดอง หน่อไม้ก็หลังบ้านนี่แหละ ดองเอง ปลอดสารพิษ มีอะไรบ้างอ่ะมีปลา มีหน่อไม้ดอง ใบกระเพรา ขั้นตอนแรกก็โขลกพริกก่อน โขลกพริก ตะไคร้ หอมหัวแดงกระเทียม โขลกไม่ต้องละเอียดมาก พอประมาณ เสร็จแล้วแค่นี้ก็เสร็จเดี๋ยวก็ น้ำก็เดือดละ แกงบ้านๆเลยฮะอร่อยอร่อย พริกใส่เข้าไป พริก โอ้เรียบร้อยก็พริกเครื่องใส่เข้าไป เดือดละ ตามด้วยตะไคร้ซอยสักหน่อยนึง ไข่ เดือด เสร็จแล้วปลา นี่ปลานะครับเป็นปลาเขื่อนลำตะคองนี่ครับเนี่ย เขื่อนลำตะคองช่วงนี้ปลาเยอะแยะ ปากช่องฝนตกน้ำท่วมน้ำเยอะ เขื่อนลำตะคอง มีปลาทุกชนิดปลาบึก สารพัดปลาใส่เข้าไป สองตัวพอ เยอะแยะ ปล่อยให้เดือด พอเดือด สักพักก็ ใส่หน่อไม้ดองเข้าไป ใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้กำลังพอดีเลยเปรี้ยวพอดี ใส่ไปไม่ต้องคนนะฮะ ไม่ต้องคน ปล่อยให้เดือด ปลาสุก กับปลาสักนิดหนึ่ง เนื้อ
น้ำเยอะจัง
น้ำไว้ แกง เริ่มปรุงได้นะ ปรุงรสชาติสักหน่อย แกงหน่อไม้ดองมันต้องมีน้ำปลาร้า นิด ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหน่อย ปลาร้านี่ต้มสุกเรียบร้อยนะ ตามด้วยน้ำปลาหน่อย ตามด้วยน้ำปลา
เอาใส่ผงชูรส
ใส่ชูรสสักหน่อย ต้องไปใส่มากชูรส แค่นี้พอ ธรรมดาไม่ใส่ก็อร่อยแล้วเนี่ย ใส่สักหน่อยเพิ่มรสชาติ ชิมดูสิชิมดูหน่อย เป็นไงแน่
ไม่ปลาอีเปื่อยเหรอ
ตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราเข้าไป